สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Shooting Sundae ยิงกันเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปถอดละเอียดตัว Bolt ของ MP1522 นะครับ ก็คลิปก่อนเราล้างไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็จะถอดดูข้างในว่ามันล้างสะอาดไหมนะครับ ก็เลยถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่ง สิ่งที่ต้องใช้คือหนึ่งเลยตัวนี้ตัวรองตอกหมุดนะครับ แล้วก็มีค้อนนะครับ แล้วก็มีพิน ตัวส่งพินนะครับ ส่งพินเป็นไซส์5/64 นิ้วนะครับ กับ1/16 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น1/16 นะ ตัวนี้เป็น5/64 นะครับ ก็ตัว5/64 ใช้ตอกตรงนี้นะครับ ส่วนตัว1เนี่ยผมใช้มาเขี่ย1/16 เนี่ยผมใช้มาเขี่ยตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะสไลด์อย่างนี้ เราจะสไลด์ตัวนี้นะครับปุ๊บไปข้างหน้านะครับ เพื่อที่เราจะเอาสไลด์ตัวนี้ดันนี้ ที่เราจะเอาตัว recoil spring นะครับออกนะครับ ตัวเข็มตัวนี้ ตัวเนี่ย ตัว guide rod ตัวนี้นะครับ มันจะมีเหมือนเป็นบากสำหรับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ยครับ บากตรงนี้นะครับ เสียบลงไป ก็คือเราดันปุ๊บเราก็ถอดออก แล้วก็ดึงย้อนออกทางข้างหน้านะครับโอเค แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเกลียวตัวนี้นะ มันจะมีขอล้างอยู่แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงใช้การแหกนี้ก็ได้ชุบชุบแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับโอเค ต่อไปอันนี้ผมขอวางไว้ตรงนี้นะครับต่อไปจะใช้ตัวนี้นะครับ ส่งให้ดูฟากทางนี้นะครับ คือหันตัวเข็มมาทางนี้นะ แล้วก็ใช้ตัวเหล็กส่งตอกนะครับ ขอบอกว่าไม่ต้องตอกออกหมดนะครับ ตอกออกแค่บางส่วนนะ ไม่ต้องตอกออกไปหมดนะครับ เอามือยั้งด้านนี้ไว้ด้วยนะครับ ยั้งด้านนี้นะ ไว้นะครับ ป้องกันเหล็กเข็มแทงชนวนพุ่งออกมานะครับ ค่อยๆตอกนะครับ เอา มือยั้งไว้ตรงนี้นะครับกันนะครับกันเข็มแทงชนวนเด้งออกมานะครับ โอเคเราค่อยๆออกนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็ได้เข็มแทงชนวนออกมานะครับ โอเคมีสปริงนะ ส่วน ตัวนี้ เราต้องต่ออีกนิดนึงนะครับเพื่อจะเอาตัวหมุดมันออกมา เบาๆนะครับ นะ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เราจะถอดตัวขอหลังปลอกนะครับ มันจะมีเป็น เราให้ดูนะเนี่ยเป็น สปริงตรงนี้นะครับก็ระวังเหมือนกันนะเพราะมันเป็นสปริงนะครับก็คือดันไป ปึ๊บ ดันไปให้มันเข้าล็อกปึ๊บแล้วเราก็เอามือเนี้ยดันขึ้น นี่นะครับ ค่อยๆนะครับมันจะดีดกลับ ปึ๊บขอหลังปลอกก็จะหลุดออกมา แล้วก็จะมีเข็ม สปริง กับเข็ม กับตัวล็อกมันนะครับออกมา นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเรียงให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ชิ้นส่วนของขอล้างปลอกนะครับ ตัวนี้โป๊มันข้างในนะครับ นี่ขอล้างปลอกนะ อันนี้หมุด อันนี้เข็มแทงชนวน อันนี้ guide rod สปริง recoil ตัวล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ลูกเลื่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกลับกันนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอชโลมน้ำมัน ตัวเคลือบกันสนิมก่อนนะครับ เราจะมาประกอบกลับนะครับ ก่อนอื่นเลยทำย้อนกลับ จะใช้ ตัว นี้นะครับ ขอหลังปอกนะ กับสปริงตัวเล็กจิ๋ว ใส่ ลงไป ตรงนี้นะครับใส่ลงไปตรงนี้นะ ชึบ แล้วก็ จริงๆใส่เข้าไปง่ายมากเลยนะ ก็ใช้ ตัวนี้นะครับ ดัน ให้ตัวเข็มตัวเนี่ยเข้าไปลึกหน่อย ติดเรียบร้อย เราก็ลองดูว่ามันยังยุกยิกใช้ได้ไหมหลุดไหม ไม่หลุดแล้วนะครับ ง่ายมาก โอเค ต่อมาเข็มแทงชนวน กับสปริงเข็มแทงชนวนนะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่ว่าถ้าเกิดเราเห็นปืนของ MP สมิธนะครับตัวเข็มเนี่ย ตัวหัวจะบาน ตัวท้ายจะแคบเมื่อเรายัดผิดนะครับมันจะยัดไม่ได้เลย แต่เกิดยัดอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วก็ดูร่อง บาก ให้ตรงนะครับดูยังไง ตัวนี้นะมันจะถ่ายลอดไปตรงนี้ นะครับผม ดังนั้นมันจะเว้นระยะให้ มีให้ตัวสลักเนี่ยสามารถยึดเข้าไปได้นะครับโอเคนะครับตัวนี้ ถ้าเราจับดูมันจะรู้เลยว่าฝั่งหนึ่งมันจะใหญ่กว่าฝั่งหนึ่งมันจะเล็กกว่า ฝั่งที่ใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังนะครับส่วนฝั่งที่เล็กเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะ ใส่ลงไปตัวนี้นะครับจะตรงกับตัว เข็มหมุดนะครับผม โอเคใส่ลงไป ส่วนตัวนี้นะครับก็ใส่ ทะลุไปชุบ เข็มแทงชนวนตัวนี้จะคว่ำลงนะครับ พลาดที่ตอกหลุดออกมานะครับมันก็จะยากนิดนึงนะครับ นั้นตอกลงไปนิดนึงก่อน ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน เหล็กม้วนๆนะครับมันจะบานออก งั้นเราตอกลงไปกันนิดนึง ตอกลงไปก่อนนิดนึงนะครับ เนี่ยตัวนี้ยึดไว้ได้แล้วนะครับเราค่อยกด ตัวสปริงเข็มแทงชนวนไว้นะ เพื่อล็อกสปริงเข็มแทงชนวนไว้นะครับ เนี่ยนะครับมันจะล็อกสปริงเข็มแทงชนวนไว้แล้วนะครับ ล็อกเข็มแทงชนวนไว้ด้วยนะครับโอเคเราก็ตอกมันลงไปต่อนะครับ โอเคนะครับ ตอกจนกว่ามันจะเนียนแนบสนิทไปนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองกดดูนะครับ ว่าสปริงเข็มแทงชนวนยังใช้ได้อยู่ไหม ยังใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปก็ขอเช็ดนิดนึงนะครับ ก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับ ชึบ เรียบร้อย ไกด์หลอด แทงเข้าไป สปริงรีคอย แทงเข้าไป แล้วก็ทำย้อนกลับนะครับ คือดึงสปริง ชึบ โอเคครับ ก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับผม โอเค โอเคนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ โบก็เรียบร้อยนะครับ ลองใส่ปืนนะ เดี๋ยวลองใส่ปืนดูนะ ว่าใช้ได้ไหม ลองทำให้ครบนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวลองใส่ปืนดูนะครับ ว่าโอเคไหม ด้านไกโอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ทางใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Shooting Sundae ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย